เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะครับ เพื่อที่จะ ไปกางเต็นท์นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ค่าผ่านทาง
ทางขึ้นบ่ค่ะ
ครับ
อันจอรถอันแบบนี้ก็ได้ว่าวัด
เลี้ยวซ้าย
ก่อนค่ะ
เอานี่บ่
ค่ะขึ้นมันบอกค่ะนี่
ค้างคืน
สองคนนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า บุคคลคนละ20รถ30 บาท70 บาท
อุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัว คลื่นโทรศัพท์ เต็มนะครับ ห้องน้ำใหม่สะอาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ค่ำนี้ที่ภูสระดอกบัวนะครับ ลานกางเต็นท์
เครื่อง แกง ใส่ไก่ ให้น้ำเดือด แล้วจั่งสิใส่ไก่ ใส่หน่อไม้ส้ม
ไก่ที่เตรียมมานะครับ แล้วก็หน่อไม้ส้มตามลงไป จะเป็นก้อนนิดหนึ่งเพราะว่า แช่แข็งมานะครับ
รอเดือด
รอเดือดนะครับ ใส่ผักอีตูนะครับ หรือใบแมงลัก แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สเรียบร้อย ไข่เจียวนะครับ น้ำปลา สูตรเด็ดต้องใส่หอมบัวนะครับ เรียบร้อยอาหารเย็นวันนี้นะครับ
มันรั่ว คือบ่ต้องมีหลังคาเก่าออกเลย กางทับไปเลย
ค่ำนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ่หัว อืม
ไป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 เที่ยงแล้วบัดนี้
อืมอืม อืม ดีมาก
มันหนักไหมป่า
ไม่ มาผู้เดียวแฮงไว
บอก
อยากเลี้ยวก็เลี้ยวเอาโลด เอาแม่นตั่ว ถ้าเบิ่งเพิ่นสิดีด
เธอมันสิความ
ความโอ๊ย มันเบากะด้อ ตั้งลำไว้
ว่า <laughs> ฉันกลัวสา
กลัวมากับไซ อืม หลาย